อ๋อเปิดภาพมาก็พาเดิน เดินเที่ยว พาเที่ยวทุ่งนาวันนี้ พาเที่ยวบริเวณทุ่งนา ทางไปนาพาชมทางไปนา พาเบิ่งทางไปนาพี่น้อง ทางไปนา สมัยก่อน อ๋อมีศาสตร์ด้วย เดินเที่ยว วันนี้เที่ยวป่ามีแต่หญ้าคา ป่าหญ้าคา พาชมทางไปนาอ้าวมีกอไผ่อ่อนกอไผ่ กอไผ่สวยงามโอ้มีนก พาชมทางไปนา ชมทางไปนาโอ้ ทางไปนาพี่น้อง พาเที่ยวทางไปนา พาเที่ยวทางไปนา บรรยากาศทุ่งนา ชมทุ่งนาโอ้ ที่ฟ้างามฟ้างาม อ๋อเบิ่งซา ซาป่าเขาเจ้า พามาเบิ่งทุ่งนาวันนี้ ชมดอก ชมดอกบัวสวย พาชมดอกบัวสวยงาม พาเบิ่งดอกบัวสวยงามพี่น้องนะ ดอกบัว ดอกบัวสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา พุ่นน่ะ งามงามงาม ทางไปหน้าเขาเจ้า กบเด่นกบเด่น อ๋อพามาเบิ่งเถียงนามานี่ รถเถียงนา เถียงนา เถียงนาสมัยก่อน เถียงนาสมัยก่อน โอ้ป่าบัวงามครับพี่น้อง ป่าบัวป่าบัว ป่าบัวสวยงาม มึงสับป่าสับป่านี่ สับป่าใหญ่ สับป่าใหญ่ พาชมทุ่งนาสวยงามวันนี้ โอ้บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องนะ งามครับงามครับ บรรยากาศสวย บรรยากาศสวยงามมีขี้ฟ้าพร้อมพุ่นนะวิว วิวสวยงาม ธรรมชาติทุ่งนา กว้างใหญ่ไพศาล มาที่นี้จากอะไรก็แชร์ก็ติดตามให้พระอาจารย์โดยจะขอบคุณจริงๆสาธุสาธุสาธุเจริญพร